โหมดใหม่มีออนมาตีไอเทม artifact ทำไมต้องเป็นออนครับ ไอเทมโบราณใน TFT ไม่ใช่ไอเทมออนแล้วครับฮัลโหลแม่งเกินคำว่าออนไล่เหี้ย
ทุยพิมเมติกปาร์ตี้โก
ไปดิน้อง แม่งเกินคำว่าออนและสัตว์ไอเทมโบราณแต่ละอย่างใน TFT ที่ใส่มานะ
จริง
ออนเหี้ยอะไรอะไรสัตว์
มัน คือไอเทมแบบว่าพิเศษละ
พูดตั้งหลายรอบว่าเลิกเรียกไอเทมออนได้แล้วไอสัตว์มันมีไหมไอเทมใน
ถึงแม้ตอน
Summoner's Rift ผ้าคลุมแยกล่างเนี่ยกูถามจริง ฮะดาบตีลดดาวเนี่ยมันมีไหมหรือ
Nakama.
Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะ พร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม แค่บอยยังไม่ได้เล่นดาบตีลดดาวเลยมัน disable ไปแล้ว
มันในนี้ปะมันปรับมันเป็นมันไม่ใช่ตีมันหมายถึงว่ามันไม่ได้ความสามารถลดดาวเหมือนเดิมนี่มันเป็นแบบแค่ทำความเสียหายน้อยลงปะ
ลดดาวเลย
ลดดาวเหมือนเดิมเอากลับมาทำไมวะ
ควายเลยอะควายที่เราด่านะ
คิดได้ไงวะเดี๋ยวนะ <laughs> เอ้ยไม่คือผมอ่านผ่านๆนะผมคิดว่ามันแค่แบบทำความเสียหายเบาลงลดเกาะลดต้านเวทใส่ตัวนั้นที่เราติดไป
พี่อ่านละเอียดทุกบรรทัดอะแม่งเขียนว่าสามารถลดยันได้เหลือ0 ดาวอะ
โอเคไอ้เหี้ยแม่งอันเดิมเลยดีกว่า อันเดิมแบบเซตหนึ่งคือใครทันเซตหนึ่งก็จะรู้ว่าความหายนะของมันคืออะไรอ่ะ
<laughs> กูจะลองไอ้แบบ0 ดาวแล้ว0 ดาว stat แม่งโคตรโง่อะเฮ้ย โชกาดพี่4ตัว
ใช่ครับผมมี คอกสามตัว
ชื่อไอเทมออนนี้เอามาจากไหนทำไมคนเรียกกันเยอะก็เมื่อก่อนมันเรียกว่าไอเทมออนจริงๆครับสมัยที่ไอเทมโบราณมาครั้งแรกเลยครับครั้งแรกเลย first time เขาก็ใช้คำว่าไอเทมออนมาเลยทำให้ผู้เล่นเก่าๆใช่ผู้เล่นเก่าเลยติดเรียกว่าไอเทมออนแค่นั้นเอง
ติดผู้เล่นเก่าจะติด ตกลงพี่เล่นเบอร์ฮิมอสด้วย
ไม่รู้เกมกูจะเล่นอะไรก็อะไร2 ดาวก็ใส่
ไม่รู้เพื่อหมายถึงว่าแบบว่าอยากเล่นเบอร์ฮิมอสไปเลย
มันเป็น prismatic เนี่ยพี่รอดูไม่ใช่อยากได้ birthday ขอ birthday ได้ปะ
เอยอยากได้ Living Force ครับ
อุ้ยได้ birthday จริงว่ะน้องอุ้ยได้วัน Wandering Trainer ก็มาน้องทำไมมีแต่ของสนุกสนุกอะน้อง
ผมมีทั้งเบิร์ดเดย์ทั้ง Living Force
เย้มันเลือกไม่ได้อะพี่มี birthday กับ Wandering Trainer อะไอสัตว์มันเลือกยากมากเลยอะ
ไปพี่ไปเบิร์ดเดย์ปะล่ะ
เฮ้ยแต่ มี
ไปถึงครับ
เฮ้ยแต่ birthday กับ birthday ไอ้นี่เราดีนะสมมติว่าเป็นตัวเดียวกันอะ
เอามาลองปะล่ะ
ไปแม่งไอสัตว์ birthday สองคน
ไปทั้งคู่เนี่ยแหละ
มันเกิดใครไรควายไม่รู้
วันเกิดผมไปเลย ซิเวอร์
เดี๋ยวไข่ที่นี่อ่ะปุ๊บตัวแรกพี่ได้เป็น
Up for a showdown?
เคส
ไม่เห็นเข้าไม่เห็นจนกันเลยครับ
มีเอ้ยส่งมาไฟมาตัวหนึ่งได้ปะ
ส่งมอไฟไปตัวหนึ่ง
ทันปะ ผมครับ โอเคบอร์ดพี่แข็งแรงแข็งปักต้นเกม ไม่รู้ความสนุกอยู่ที่ตรงนี้
ขายหมดแล้วเก็บตังค์อย่างเดียวแล้วครับเก็บตังค์แล้วครับ
นี่เอ้ยถ้ามันมีภาพจริงนะเว้ยแคทบอยถ้าเราเป็นถ้าไม่
ก็คือแบบเก็บ 4 บาทซ้ำอ่ะเรียบร้อยเลยอ่ะ
ต้อง10 บาทซ้ำก็ได้ถ้าเราสามารถขึ้น9ขึ้น10ได้อะเราจะได้5 บาทกัน 4ตัวเลยนะเว้ย
เออว่ะ เสกกันนะยับยับ
เออเฮีย double birthday ครับมันเกิดใครไม่รู้ไอ้สัส <laughs> เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์เดี๋ยวเอาตัวอะไรไปไหนอยากได้อะไร2ดาวปะบอกได้
ไม่มีเลย
พี่2 ดาวทั้งบอร์ดอ่ะ4 ตัว
ผมขายไปหมดแล้วผมขายไปหมดแล้วพวกตัวที่แบบว่ามีอยู่อะ
ไอ้เหี้ยโชกาดว่ะโชกาดพี่เท่าไหร่ละ5เก็บไว้เผื่อเพราะรอบหน้ามันก็ยังได้นี่อยู่ดีได้ตัวบาทเดียวอยู่ดีเวล5มีคนหยิบแล้วมั้งอันนี้ birthday อันนี้บวกช่องตาเซ บวก3 trade โอ้โหเหี้ย trade แม่งโคตรดีเลยไอคนเนี้ยที่พี่ติ๊กอะ
เหรอ
เอ้ย birthday คนหนึ่ง birthday 4คนดูดิดูตาสัญลักษณ์มาดิ
โอ้โหเจ๊ฟอโอ้โหของแบบโคตรกลางเลย
คือถ้ามัน คือถ้ามัน cash out จาก fortune ได้ใช่ป่ะแล้ว late game แม่งไปเล่น Heavenly กับ Dragon Lord โอ้สบายจัดแบบ trade ที่แม่งได้มาแม่งแบบกลางจัดๆถ้าได้5บาทซ้ำใช่ถ้าได้5บาทซ้ำมาเกมพังกูบอกเลยสมมติเวล9ผมได้อะไรเวล9ผมได้อะไรสักตัวสมมติ Udyr แคทบอยก็ได้ Udyr แล้วก็เวล10อีกคนหนึ่งได้ Udyr เรียบร้อย <laughs> ง่ายๆป่ะแคทบอยบ้างไงว่ามันเงียบแบบไม่คุยด้วยไม่รู้ผมเก็บตังค์อย่างเดียวผมจะไม่บีบขึ้นเวลนะครับผมจะ
เก็บตังค์ไปก่อน
เก็บตังค์อย่างเดียว <laughs> รอคลิปเพื่อมันเกิดแบบคู่รอดหรือเปล่าดีกว่าผมได้ Udyr 3ดาวจากกันเนี่ยแหละเวล9กับเวล10ได้ Udyr เก่งเกินครับผมไม่เคยได้5บาทซ้ำเลย
ห้าบาทซ้ำใช่ต้องบอกเก้ากับสิบไม่เคยซ้ำเลย
เวล9 กับเวล 10ยากเกินได้ซ้ำคือ easy ชิบหาย
ต้องมั่นใจไอ้อันที่สองไม่ต้องเป็นแบบไอ้นั่นอะ
เงิน
อาร์เมนอีคอนเอออาร์เมนอีคอนอะไรก็ได้แล้วก็แบบรีบบูทเวลอะ
ใช่ ขี้โกงสุดของอันที่2ต้องเป็นเงินเว้ย
ไอ้นั่นใช่ไหมไอ้ชื่ออะไรนะ
ไม่เงินก็ item ไม่ควรเป็น combat combat ไม่ช่วยเรา
คอมแบทมันช่วยแต่ว่าเราไม่ได้จะโลหาอะไรเงี้ยเราต้องอัพเวลให้เร็วที่สุด
มันไม่ช่วยไอ้เหี้ยเราคุมตัวละครที่แม่งมาไม่ได้ไง ตัวละครแม่งมาไม่ตรง trait อยู่แล้วอะผมมีต้านทานเวทผมน่าจะต้องหาของแท้งให้ไปเลยซึ่งของแท้งที่ว่านั่นก็คืออยากกินปัตเตอร์จังเลยวะดาคอก็ได้ดีครอเฮดเชฟกับชูเชฟกำลังสุมหัววางแผนครับ <laughs> วางแผนอะไรวะปึ๊บผมก็ป๊าบเก็บตังค์อย่างเดียวกระปึ๊บกระปึ๊บกระซักกระป๊าบป๊าบป๊บป๊บเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ไอ้บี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 
ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากเวอร์ก็คือผมกับแคทบอยจะขึ้นเลเวล5พร้อมกันตอนก้อนหินใช่ไหมใครก็ได้สักคนหนึ่งอะได้โชกะ
บีบีบี
กูอยากโชกะ3ดาว เอามายืนก่อนเอามายื้อ something วิอันนี้ชนะ 100% มอไฟกับโชแก่ใครแทงดีกว่ากันส่วนตัวให้มอไฟครับแต่ว่าใครเก่งกว่ากันให้โชกะโชกะตัดฮิวได้
โอ้โหอะไรกันมาเต็มเยอะหมดเลยเนี่ย
มันเยอะจังอะ
เวลหกฮะไอ้นี่แน่เลยเวลหกเวลหกก่อนชาวบ้านนะ
birthday มัน birthday มาไง
เออก็เด็ด
ไม่สนไม่สนผมรอ50
รอได้รอได้ชิวๆชิว
ไม่สนไม่สนคุณรีบขึ้นเวลเพื่อ win streak ผมรีบ50 บาทเพราะผมรอลุ้นอันที่2เป็นอะไรครับหิวฟันโดนกู <laughs> มันพิษเมล้วนนี่รอบเนี้ย ใช่ไหมบึม
ๆฮะ
เนี่ยมันพิษเมล้วนหิวฟัน easy
อ๋ออ๋อ
หิวฟันคนดูแค่นั้นเกมจบ birthday บวกหิวฟันเท่ากับหลับนั่งอ่านแชทกดตัว F แปะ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 ไม่นำเฮียอะไรเลยปล่อยตายด้วย
หลับจริง
<laughs> ปล่อยตัวไหลด้วย birthday นับตัวใน shop ไหมไม่เคยสังเกตเลย เหมือนเดิมอะครับหลักการเหมือนเว้ยหลักการเหมือนรูปอะครับเสกก่อนแล้วค่อยนับหลักการเดียวกันหมดครับขายโชกัดตัวนี้เอ้ยช่วยชนะปะ
มาแล้วเพียบ
โอ้โหแล้วมันก็มาอีกเลย
มันก็มาช่วยเหมือนกันกระโดดยิง ยิงสัตว์ได้เศร้า
ถ้าชนะผม ขาวว่ะผม
เฮ้ย
อ้าวขายไปแล้วไม่ทันแล้วเหลือแค่ตัวเดียวแพ้อยู่ดีปึ๊บได้อะไรครับเวล5ได้อาลีได้แหละโหดุมปะ
อุ้ย โอเค ดาเลีย
โอ้โหไปไกลเลยแต่ละตัว ตัวนี้ไปคนละทาง <laughs> สองทางไม่รู้ผมก็แค่ลง2ดาว ตัวแรกแคทบอยเลยนะเคสลีน
ไม่ใช่ซิลเวอร์
ไอซิเวอร์
ขายทิ้งไปละ
ตัวแรกพี่เคสลีนตัว2พี่อาลีในเกม Special Leader ออกหรือยัง ยังเด็กที่เวล9ได้ตังค์นะยังไม่ออก
What the fuck เชื่อผมแม่งเก่ง
ชื่ออะไรเฮ้ยใครเขาเวล 7 อะไรอ๋อ
ที่ผมได้เทสสองบาท
going long ไม่ใช่ birthday ที่เราดูผิดอะโยกหน้ามาเป็น member
ไม่อะไรอย่างที่ผมบอกมันได้หกก่อนไงมันเร็วไปมันไม่ได้วันมันไม่อัพเว
เล่นกันเลย going long พี่เมื่อวานพี่หยิบมาก็เล่นกันนะ 3-1 แม่งเวล7แล้ววิขอกอ17 เดือนเหลือเวลาไม่ถึง5 ทีต้องรีบจัดจานเลยเหลือตั้งเยอะ ชอบทัก50 บาทแล้ว หิวฟันคนดูหิวฟันหิวฟัน please มีอะไรที่เป็น econ ไม่มีแล้วอะ
ไอมีมันมีที่ได้ตาไอมันมีตาช่างแบบพิมเมติกป่ะจำไม่ได้
มีด้วยเหรอ
ไม่รู้ครับจำไม่ได้ครับ
ไอ้ที่ไม่น่าไม่มีดิมันเป็นของโกนะถ้าจะไม่ผิด
บาลานบัตเจ็ตป่ะ จำไม่ได้แล้วอ่ะมันมี
ไม่รู้ถ้ามีกูหยิบ
ไม่รู้อะไรก็ได้ที่ได้ตังค์เอามาเลยเอามาเลย
หิวฟันน้อง
เลเวลอัพก็ได้
ลัคกี้โกบ
เราได้จริงไงไปละ
ได้แหละ
ฮิวฟันครับ
อันนี้ผมหยิบลัคกี้โกบได้นะลัคกี้โกบเก่ง
รอ 100 บาทครับเจอกัน
นี่พี่ไม่มีอ่ะพี่ต้องลัคกี้โกบอ่ะ เพราะว่าเราได้เนี่ยเราได้ตีฟ2คนก็คือคนนี้ โอเคเรามีคนแบกละชื่อไอคาบึมคาบังงึมพาราลุบุมโพ
โอ้ยเศร้ากับดวงตัวเองมากกว่าตอนเนี้ยเสียวแบบว่า
เดี๋ยว ดูร้อยยังไงตอนนี้ร้อยเลยปะ
ยังเจ็ดขาด30ขาด30 บาทมันได้น้อยอ่ะมันไม่ได้ฮิตฮัตฟันมันได้ฮัตฟันไปแค่10 บาทได้แค่30 บาทเอง
ในอีกอย่างที่พี่ชอบได้ที่พี่ได้
มีอ่ะขาด20 บาท
birthday แล้วพี่ไม่ชอบรีบอัพเพราะว่าอันที่2กลัวเป็น econ นี่แหละเพราะจริงๆเราสามารถ boost 6 boost 7ได้เลยแต่ถ้า
ที่ผมก็ไม่ได้รีบ ใช่ใช่ใช่
อันที่ 2เป็น econ ปุ๊บเรียบร้อยพัง
มันจะช้าลงไปอีกไม่คุ้มหรอก
ผมไม่แย่มากนะลัคกี้โก
แต่ถ้าแบบเท่าแรกถ้า win streak มาอยู่แล้วอ่ะน่า up อยู่หน่อยหนึ่งเวลเพื่อแบบให้มันชนะ win streak ต่อไปเพื่อเอาตังค์ตรง win streak
กูเจอใครนะอ๋อ going long going long มันเอาบวกช่องเลย
โอ้โหใช่ไหมตัวเยอะซาด
ไอ้สัตว์8ตัวเนี่ยให้กูสู้ไงกูมีอยู่5ตัว
อุ้ยทำไมไม่ได้ห้าไม่ได้101ไปเลยวะจบจบเฮ้ยขาด5 บาท
ไหลรีบมาเดย์คนหนึ่งอุ้ยมันได้เหมือนแคทบอยเลยเลข2อ่ะไอ้ควาย
เดี๋ยวละ
<laughs> กูเอ้ยแผนเดียวกันเป๊ะเลย
วัดดวงกันสินะ วัดดวงกันสินะว่าใครจะดวงดีกว่ากันนะ
กูบอกเลย5 บาทหมดภูเกมเนี้ย มี3คนใช่ป่ะขึ้นไป3คนเวล9ก็โผล่มาละ3 ตัว5 บาท
มันไม่มันหมดภูไม่เท่าไหร่เว้ยมันหมดภูอ่ะใครไอฝั่งเราอ่ะโอได้เปรียบเพราะเรามีสองคนเพราะมันเสกมา
แผนคุ้นๆครับ น้องแผนเนี้ยแหละน้องแผนเนี้ย work สุดพี่ศึกษามาแล้วแรงหน่อยดีเขาเมา buff 2ดาวมาน้องหรือยื้อเพื่อนกำลังมาไหว
มาแบบโหดมากมาแบบโหดมาก
ไหว
อืมโอเคแม่ง เมนเหมือนเดิมว่ะ
รอบหน้าพี่6ละ ตัวอะไรดีวะคนดู2 บาทเชนไหมถึกๆผมต้องการน้ำตาไม่ก็ของแท้งอีกอันนึงเหลือเราแค่หยิบหมัดไปเรื่อยๆวะ
เออจริงพี่ก็หยิบมัดไปเลย
เอ้ยไม่พี่มีแผนที่ดีกว่านี้เดี๋ยวแคทบอยส่งของอ่ะก็แค่ตีบโกบ <laughs> ง่ายกว่าไอ้เหี้ยแล้วมันกูไม่อยากพูดคำนี้เลยกูไม่พูดแล้วกัน
นี่แหละใช่ใช่ใช่ผม
กูไม่พูดแล้วกันกูไม่พูดแล้วกันเพราะมันกำลังจะถึงละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่คิดเว้ยใช่พอพี่พูดมามันก็แบบชิบหายแล้วมันเจียแล้วเกือบเจียละ
ไอ้มึงเหรอไอพี่ส่งก่อนเนี่ยเหี้ยแล้วมันมีที่กูจริงด้วย
ผม
component thief แล้วก็4 บาท
คอม
ให้เดี๋ยวเรามารอดูแคทบอยส่งอะไรมาตัว2 บาทครับปึ๊บ นา ได้แหละยังอุ้ย
มาแล้วมาแล้ว
คินเด็ด
โอ้กินเด็ด
<laughs> ก็
เออกูมีอยู่แล้วไงคือกูมีอยู่แล้วไง
ไม่แย่ปะ <laughs>
คือกูมีอยู่แล้วไง
เฮ้ย Exalted คือใครอ่ะเอ้ยไซล่ามีไงกูเอาไซล่าลงเอา Exalted ด้วยมาดิพี่เป็น Exalted Behemoth Sniper มีคนเจอไปแล้วครับ ไอ้แคทบอยรอบหน้าสัตว์ ไม่บอกผมไม่พี่
พี่มือพูดพี่ปากลั่นพูดไปก่อนแล้วนี่เก่งอ่ะจบเลย
<laughs> ก็มันคิดไปแล้วว่ามันก็ต้องสัตว์เลยก็สิ่งนั้นปะวะน้องแค่สิ่งนั้นเอ้ยแพ้อีกแล้วเหรอโอ้คุณจูแสงได้มาจากอะไรอ่ะอ๋อได้มาจาก Pandora Item เติม Exalted เพราะว่า
โอ้
boost level นะ
ยิงออนไม่เข้าไม่เงย
ไอ้เบิม อย่าบอกนะ
มี
โอเคเอามาติ๊บโคบมาเหี้ย มาดิ
พี่ panic ว่ะ
อะไรนะ
พี่ยัง panic ว่ะ
ไม่นี่ดีควายไม่มีเกมกากอะดิไอ้ลุงขึ้น
มันมีมาตลอดมันจะไม่มีได้ยังไง
<laughs> มันจะมีแบบcomponent thief เอ้ยไม่ใช่ component dummy แล้วก็ไม่มีนั่นแหละมันจะเป็นอย่างนั้น
แล้วไม่ไงที่ผม <laughs> เราได้แล้วไงเราพูดได้แล้ว
คือเมื่อที่ผมจะพูดก็คือว่าถ้าเพื่อนแม่งไม่ได้ส่ง Thief Glove ให้เรียบร้อยกูพังเพราะกูอุตส่าห์เอา Lucky Glove มาผม Lucky Glove 3ตัวนะตอนนี้ไอ้ Thief Glove 3ตัวเดี๋ยวนี้มันให้ stat อะไรเพิ่มป่าวะอ๋อไม่ได้ให้
พี่ผมขอให้พี่ได้ตัวนั้นได้ไหมไม่เจ็ดอะ
แล้ว7มัน3 บาทนะเอาตัวอะไรเทรดเด้อ
โดดยิงอะเทรสก็ได้เฟย์ก็ได้
อ๋อเอาเฟมีเท่าไหร่แล้วอะ
เฟย์ผมมีสองเทสมีสาม
ไม่แต่ว่าที่ส่งมันรอบหน้าแล้วนะ
เศร้าจังต้องเป็นโอ้ไม่แหละไม่ผมต้องเป็นสองผมต้องได้เอแบบต้องมีอุ้ยไม่ต้องแล้วกูเก่งแล้วไอ้สัตว์
<laughs> ไม่คุ้มแล้ว
ไว้ ไว้พอดีเป็นผู้เล่นอาเฟยอะครับน้องๆเฮียเลย
พี่ขึ้นเวลให้เลย
โอ้โหอาเฟยพี่แม่งมีลายสักด้วย <laughs>
มึงใครไม่ได้เฮียไปไหนก็ไปสัตว์ขายทิ้งเลย
เฮียไม่เข้ากับใครเลย
ไอ้เฮีย ขายทิ้งเอาตังค์ดอกเบี้ย50 บาทคืนเลย
อุ้ย
ยี่ผมกะขึ้นเผื่อเจอเฟอุ้ยลูกแก้วลุงพี่ได้ดุ๊กกับตังล้วน
อุ้ยลูก อุ้ย เที่ยวได้ของแสง
ได้อะไรอ๋อตีของแสงตีของแสงก็โกงไม่ใช่หรอ
มันไม่รู้จะตอนมันไม่มีอะไรแสงไงตอนเนี้ยดีๆอ่ะตอนนี้นะ
มีส่องแสงแสบตา
แต่ตาจริงเปล่า
พี่กำลังจะ8แล้วพี่ต้อง boost up ตัวเองไปเรื่อยๆ ของแท้งเรามีอะไรครับเรามีอันนี้แล้วที่ได้ regen เลือดนี่คน
โยเน่ออกมาทำไม
เงินไฟก็ไม่ได้ตังค์ล้วนกับ dupe 1อันแค่นั้นไอ้ที่ไม่ได้เลยอุ้ย dupe 1อันก็ เตรียมเลยเตรียมเลย <laughs> เดี๋ยวนี้มันไม่มีนี่แล้วแคทบอยเมื่อกี้เล่นรอบแรกแคทบอย
ช่วยด้วยมันมีคนเล่นเยอะมันมีเหมือนที่โดนแล้วมันใส่เรียไปแล้ว
คืออะไร
มีสตันอะ
เออว่ะมันเก่งปะไหนขอดูหน่อยดิ
มันสตันแหละแต่มันสตันโอ้โอ้
ฟุบฟุบ ฟุบฟุบเฮ้ยอาเฟมเห็นตันเลย
แล้ว skill ไม่ติดไว้
ก็คือติดแค่ auto เหรอ
ใช่ใช่ auto ติดเดี๋ยวติดละ
เฮียไอเรียซิลเวอร์เมียซิลเวอร์แมร์ดอน
แต่แม่งแรงมากเลย damage 200อลิเลียอะไรวะน่ะ
ก็มันได้ AD เยอะมีแค่ไอเรียกับเซตมั้งที่ใส่ได้เก่งๆ
ใช่
ไอคน birthday คนจะตายแล้ว
วิคอออฟเคออสมีตังค์ปะคอออฟเคออสอ่ะ
มีตังมี XP มีอะไรพวกนั้นอะ
ไป
ได้เลยวะ
โอ้โห ไอ้ตะเนย
ก็ต้องหาตัวหลังๆเก่งๆ
ไปเอเฟ เอาเฟไม่ก็เอาเฟเลยเนี่ยแหละเล่นไปก่อนเอาถอดของเล่นเอาเฟไปก่อน
ผมไม่มี แค่ขวานี่ก็เล่นได้นะเฮ้ยผมไม่เอาเฮเวลลี่อ่ะ อุ้ยเคออสไปด้วยได้อะไรอ่ะ ได้ค่าประสบการณ์67หน่วยเวล8แล้วว่ะ <laughs> ได้กาลิโอมา กำลังจะเวล9ไอ้เบ้อ
โยกหน้ามาเป็น member
เชฟหยุดยิ้มไม่ได้อีกแล้วครับโทษที นี่ เอาแล้วเอาแล้ว เดินหน้าก้าวแล้วเดินหน้าก้าวแล้ว
โหมากโหมาก
แค่ว่าต้องเอา sniper focus ใครเก่งวะรี
เนี่ยใน ตัว ขอเนี่ยใส่ไปก่อน
ไม่ถ้า 5 บาทอะไอเนี้ยเก่งลิซันด้าเวอร์สัตว์
ใส่ยาก อ๋อใช่เพราะมันยืนไกลขึ้น
ใช่ลิซันด้าเวอร์สัตว์ ยืนไกลแล้วพอมันแช่แล้ว damage แม่ง output สูงยี่เหี้ยเฮ้ยใครยกหน้ามาคุณสรชัย17 เดือนขอบคุณครับแป๊บนึงนะนึงนะเล่นขอเล่นก่อน
แล้วกองผมมาก
ไอพี่แพ้ไอ้นั่นน่ะไอเรียซิลเวอร์เมดอนน่ะโอ้ขี้โกงควาย เวล9ครับตัวอะไร ลิงว่ะ ไม่รู้ตึงอยู่นะครับ ถ้าเป็นลิงผมควรขายใครครับผมควรขายโชกาดปะ ใช่ผมควรขายโชกาดแล้วผมเอาตีฟให้ลิง นี่แซบอยู่นะเมนูนี้แซบอยู่นะครับแล้วผมรอ80 บาทพี่ขึ้น 10เลยนะ
โยกหน้ามาเป็น member
ได้ได้ ตามไป
ลิงซ้ำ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 
เฮ้ยอันเนี้ยผมมองว่าเล่นยากสุดเลย
<laughs> อะไร
ไออันเนี้ยที่ไซเบอร์ฟอร์สา บันเนี่ยเออ
sniper focus อะนะ อุ้ยเฮียต้นไม้มัน 88รอบหน้ามัน cash out ไอ้เบ้อ88บวก21มัน
ไซเบอร์ฟอร์ส เข้า มา
cash out 109อ่ะไม่สนไม่สนไม่สนกูขึ้นก่อนเจอก่อน
ร้อย โอ้โหแล้วมันคอโอเคออสมันได้ค้อนสามอันได้
ไอ้คอนสามารถไม่เก่ง
มันได้ยืนดึงไม่เข้าไปตอนเนี้ย
มาแล้วมาแล้วใครยกหน้ามีอีกคุณไอจียกโยกเดือน8เดือน9เดือน10นะครับผมครับดูลิงพี่ลักกี้โกฟ ไม่รู้กูหยิบไปตีฟโกฟอะชีวิตกูอะ
นี่ไม่ได้ตีโกบสามอัน
<laughs> พี่ว่า XP พี่เนี่ยโกงกว่าเพราะจริงๆตีฟโกฟ3 อันโกงกว่าแต่ว่าเรา
จริงดิตอนเนี้ยเราเล่นเบิร์ดเดย์มันเลย
birthday ไง birthday มันเลยโกงกว่า
ติดตัว5 บาทคนละตัว
ผมมีโชจินผมมีอันนี้ของแท้งดีๆอันนึงแต่เอ็นเบลอยู่ไหนไม่มีเอ๊ะกากอยดีกว่าเคออสเต็มไปหมดน้องเคเราของมันดีน้องคำนวณต้นไม้ยังไงก็บวกเลขโง่ๆอ่ะมึงไม่เคยคลิกขวาแต่ต้นไม้เลยไง แค่80 บาทรอบหน้าขึ้นเวลได้ว่ะ ไอ้แคทบอยเวลอะไรนะ
ติลูด แม่งเอ้ยแปดเอาติลูด
เวล8ได้เนา ของแคทบอยเพิ่งเวล8ผมเวลแซงเพราะว่าไอ้นี่นะเคออสนี่แหละให้ผมเวลแซงแคทบอย
เกมมันกาก
แสดงว่าเบิร์ดเดย์คนหนึ่งไม่น่าใช่ศัตรูเราปะเบิร์ดเดย์คนหนึ่งตังหมดแล้วมันเอาเคออสมามันได้อะไรอะมันได้แต้มสุ่ม40ไอ้ควายกาก เฮ้ยแต่มันมี5 บาท2ตัวแล้วว่ะเคออสอะ
ตัวหมดเลยไม่น่าจะเวลแปดเวลเก้า
มันมีเซต2 มันมีเซต2ดาวมันมีอาเซีย2ดาวไม่รู้ขึ้น10
อ๋อมันน่าจะเวลเก้าแล้วโลหมดป่ะแบบลองขึ้นสปีดเก้าแล้ว
ใช่เพราะมันได้โลฟรีอะ โอ้ let's go ไปเลเวล10แล้วเรามี dupe 1อัน คือขอแค่ผม connect กับไอแคทบอยอะครับเลเวล9แคทบอยได้ลิง
โอ้ขึ้นผมขึ้นเก้าเลยได้ไหม
<laughs>
แม่งเอ้ย
เลเวล9ไอแคทบอยได้ลิงแค่นั้น
เอ้ยไม่แม่งได้ sniper focus มาแบบเหงาชิบหาย
ไม่ยากหรือเปล่าครับบึม
แม่งไม่ชนะใครเลยตั้งแต่ได้มา
กี่บาทเนี่ย68 บาทไอ้เหี้ยไม่ขึ้นไม่ได้วะรอบหน้าได้
หลักงั้น51นะผมขึ้น เก้าเลยนะ
Some call me evil. Shall I prove them right?
พี่ก็51 51ขึ้น10เฮ้ยใหม่พี่ต้องเก็บของต้องส่งของให้แคทบอยก่อนอีกอัน
ผมน่าจะตังแบบว่าเหลือประมาณ50 บาท ขึ้นไปตอนเวลตอน51เพราะมันได้จากไก่ได้อะไรด้วย
แต่กูได้เคียวมากูไม่ชนะใครเลย ชนะไปรอบเดียวตอนรอบแรกที่ได้มาไม่รู้
เหลือ50 บาทจริงด้วยเหลือเวล51
50 บาทคืออะไร
ตอน51ไงจะเหลือตังค์ประมาณ50 บาทถ้าอัพเวลจนไม่ขึ้นเก้าไปเลย
9หรือ10
เก้าผมเลเวลแปดอยู่เลย
อ๋อ10มันใช้80 บาทอะลิงแค่นั้นแคทบอย
อย่างเงี้ย
<laughs> มันดูยากๆเหรอ
อืมจน
ไม่มีอะไรยากน้อง
ตัวโคตรเยอะ
ขออนุญาต10ก่อนแล้วกัน Udyr ว่ะ
ได้โจโจ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> ไดโจบุไดโจบุ
ไม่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 ผมมีแผนอยู่ไม่ใช่หรอก
ปึ๊บ
มาเวล10
ปึ๊บ
ไอ้เชี่ยเว้ย
คนละทางสองทางไอ้สัส
แม่งเอ้ยไม่มีใครช่วยใครได้ทั้งนั้นนะตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยคนละทางสองทางก็คือได้ใครนะเซตกับเวย พี่ได้ลิงกับ Udyr Udyr พี่4ลิงพี่3เท่าเดิม รีเดมผมใส่ใครวะ จริงผมไม่น่าใส่ของแทงเลยผมลืม
อะไรผมวาด มา
จริงผมควรหาของให้ไก่ผมทำผิด
จัด
แล้วคือไม่ซ้ำกันสักตัว
จ้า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 โจโจ้
เวย sniper focus เหรอ
จ้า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 โอ้ย ไม่มีดูแลเศร้า
โอ้ย
ใช่บวย sniper focus ครับถูกต้อง
มี dupe ให้เพื่อนป่าวะมี5 บาท complete แล้วก็2ชิ้น
5 บาท แม่งเอ้ยลิซันด้า
ไอตัวอะไรนะ
ลิซันด้า
อีซุนดู ลิงพี่5แป๊บนึงนะผมต้องขายลิงผมไม่ได้ลงตัวอะไรวะ5 บาทอ๋อผมเหลือรีซาน ไม่ได้ลงรีซานโซลกะก็ไม่ได้ลงไม่มีโซกะไม่มีตัง Udyr 6 ตัวครับ
I channel the spirits I feel closest to.
ได้ยินใช่ไหมเมื่อกี้
Udyr ใช่เห็นได้ยิน ผมมีหนึ่งตัว เดี๋ยววาดให้ครับ
พี่มีดุ๊กวาดดิพี่มีดุ๊ก
กำลังวาดอยู่ครับ
อันหนึ่ง
เราเลือดเหลือน้อยเกินไปอะดิ
ก็ต้องทำปะ
เราต้องชนะอย่างเดียวไงไม่มันก็ต้องชนะอย่างเดียวไง
ก็ต้องทำหรือเปล่ากูลง Udyr ลงไป2
ใช่
ตัวลงไปทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไป ผมต้องลงออนนะผมไม่มีเบเฮมอส
โอ้ยผมโดนช่วย ผมโดนช่วยอย่ามาช่วย
ตอนนี้ damage ผมอยู่ที่ใครวะลิงเหรอ ลิงเฮเวอรี่3
ทำไมผมโดนช่วย
ไม่ใช่ชนะไวสัตว์ชนะได้ไงไม่รู้วะ
เออผมโดนตีช่วยผมสู้มันได้เว้ยผมโคตรแรงเลยไม่โดน ช่วย
sniper focus 3 อันนะเอ้ย2 อันนะ
ใช่แล้วเป็นหมื่นเลย
ไม่ใส่3 อันไปเลย
ใส่ไปแล้ว3 อันมี item โบราณ2 ชิ้นแล้วก็แอนวิล
เอาไม่มีไอ้นี่เหรอ
ไม่มีดิ
I never.
โบราณ อุ้ย ได้นั่นว่ะซีซีเซเลแบบแบบซีเซเลแบบแบบนี่มันที่อะไร ซิลเวอร์เมดอนอะถ้างั้นผมขายเซต
ทำไมวะเออไอ้ที่ให้กูผูกเดี๋ยวนี้
ทำอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้
Legends are told in word and deed.
และไอริเลียอย่าง นี้โอเค ขายลิงวะ
Legends are told in word and deed. I never.
เคนอีกแล้ว วาดกี่รอบเนี่ยเพิ่งวาดหนึ่งเองเหรอ
ของเรา
สองแล้ว แคทบอยจะได้หนึ่งตัว
ต้องชนะสักรอบอ่ะ
ส่งหนึ่ง ไม่หรอกครับบอยมี Udyr ที่ตัวปะ
มีตัวหนึ่งครับต้องส่งไปส่งกลับ
เฮ้ยเฮียไก่3 ดาว เฮ้ยแต่ชนะ
ฮะ
<laughs> มันเหมือนมันมาช่วยเพื่อน แล้วมันเหลือตัวละครน้อยแล้วพี่ชนะเชี่ยอะไรวะเนี่ยโดนไก่3
อ๋อ
ดาวเฉย
ไอ้น่าจะเป็นไอ้นั่นปะ
ไอริเลียพี่หยิบไอริเลียได้
ลิงอะ
เนี่ยอ๋อมันลงไก่3 ดาวตัวเดียวมันลงตัวเดียวเลยอ่ะก็ว่าทำไมมันโผล่มาเลือดน้อยไอ้สัตว์มันโผล่มาเลือดแบบเลือดปิ่มมากผมต้องเอาตาเฮเวลลี่ดิงั้น
เขาน่าจะโลหมดตัวปะถ้างั้นนะ
ใช่ไอคน birthday นั่นแหละเชื่อมึงเวลอะไรคน birthday ขอดูหน่อยดิ เวล10แสดงว่ามันได้ไก่ซ้ำมาดิเก่งจังวะอะไรไงได้
พี่มีโจโจ้ปะไม่มีใช่ปะ
ไม่มี
อืมเศร้า
My journey's
แต่เรายังแพ้ได้รอบนึง
เฮียลิงวนกลับมาอีกแล้วอะ
My journey's
พี่มี Udyr ใช่ปะส่งมาเดได้ปะ
ไหน
ส่งมาได้ไหม ได้ปะโอ้ยไม่ได้โอ้พี่ไม่มีพี่ไม่มีเศษนี่หว่าเศร้า
อ้าว
เฮ้ยได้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 ถ้าส่งมาได้
ส่งยังส่งมาแล้ว
ไม่ทันละ
อ๋อ
อืมได้แล้วได้แล้วนั่นแหละนั่นแหละ
โอเคเฮ้ยได้แล้วได้แล้วเยอะเดี๋ยวผม
ผมโลเจอเฉยเลย
ไม่ใช่พี่กำลังงงเมื่อกี้พี่ใส่ผิดด้วยพอแค่บอกผมไม่มีเศษใช่ป่ะกูเอาดุ๊บไปใส่
เติม ไม่ผมเห็นอยู่ผมนึกว่าพี่มีเศษอยู่ผมเลยขอ
เมื่อกี้กูไม่เมื่อกี้แสดงว่าพี่เล่นถูกถ้าเกิดพี่ดันส่ง2
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ดาวไปอะเล่นผิด
อืมอืมอืม ผมบอกผมส่ง
โอเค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 
คำว่าส่งไปส่งกลับมันคือตัวเดียวไง
โอเคโอเค <laughs> มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
ที่ต้องจบเร็วกว่า
ไอ้เฮียเลือดหนึ่งคุยเอ้ยไอ้บื้ม
เมื่อ กี้ผมเจออาเซียสามดาว
มึงไม่บอกส่งตัวเล็กตัวใหญ่อะเมื่อกี้
ผมเพิ่งรอเจอพี่
<laughs> ไหน come on
ส่ง Udyr โอเคครับ พี่มีอะไรเร่งมาผมไม่มีด้วย คือ Udyr ล่ายเดียวไงก็ฆ่าได้หมดเลยทุกตัวเลยแม่งแรงมาก
Let's go Let's go โบแล้วทำไมมันหันหลังวะไอ้สัสหันหน้ามองกูหน่อยดิ Let's go dude Udyr 3ครับ ไก่เขาลงตัวละครเพิ่มยังวะพี่เจอไก่3
พี่สู้ได้ผมว่าพี่สู้ได้เขาลงตัวเพิ่มแล้วแหละแต่สู้ได้
ใช่ป่าวะ เอาไม่ใช่ไม่ใช่
ผมไม่เจอแล้วผมเพิ่งเจอไก่สามไปรอบหนึ่งรอบที่แล้ว
มาแล้วครับวุ้นโบ โบ
บึ้มตายไปเลย
โบ
มันเรื่อยๆอ่ะมันทุบเรื่อยๆยังไงก็ชนะ
ตัวละครเฮียอะไรวะเนี่ยฮัลโหล
เก่งเก่ง Udyr แม่งเก่งสุดเลยในบรรดาที่ผมมองอ่ะทั้งหมดอ่ะ
มาแล้วครับอยู่ไหนวะ ขอทุบหน่อยทำไมไม่ทุบอ่ะ
กลาง
เดินไปไหนอ่ะ
มันมาหมดมันมาหมดมันมาหมด
แล้วทำไมมันไม่ทุบต่อ นี่เนี่ย
มามันหมดไม่ใช่เลยมันศูนย์อ่ะมันเริ่มศูนย์ใหม่ไงโอเคครับโอ้โหได้แต้ม
<laughs> ไอ้ไก่ตาย
ไก่ตายไก่ตายไก่ตาย
ไก่ 3ดาวตาย เราชนะแล้วไก่3ดาวตายไม่เห็นเหรอ
อืมอืม
<laughs> แค่นี้ก็ได้คลิปละ <laughs> ลิงพี่มี5
ผมไม่มีลิงสักตัว
พี่เพิ่งฆ่าเพื่อนไก่อ๋อเมื่อกี้เพื่อนไก่โดนไปซ้ายควาย <laughs> สะใจโว้ยน้อง เชี่ยผมเหลือ5 บาท3ดาวอีกตัวเดียวนี่หว่าก็คือ
We are made by our choices.
ชื่ออะไร ไอ้ปื้มไก่ลูกพุน
ปื้ม
We are made by our choices.
ผมใส่อะไรก็ได้แล้วเนาะ
โจโจ้พี่มีสามตัวปะ
ตัวเดียว ไม่มีที่ส่งแล้วดิ
โอ้เราเออเออว่ะลืมไป
เล่นไม่ได้แล้วที่ส่งต้องรอตั้ง7 รอบเราเล่นไม่ได้แล้ว
ไอ้น้อย เล่นเองก็ได้เดี๋ยวโลเองก็ได้
ไปเลย Udyr let's go
ใช้คำว่าโลเองก็ได้ด้วยนะก็เด็กเหี้ยเลย
โชว์ศักยภาพให้ฉันหน่อยใช่ผมเหลือแค่ลากันสายยานอกนั้นผมทำ3ดาวได้หมดแล้ว Udyr 3ดาวครับ Lady and Gentleman วันเกิดใครไม่รู้แต่ Udyr บอกว่านี่คือวันเกิดของฉันอุจออุจออุจออุจ หน่วยที่ระเบิดเท่าไหร่วะเนี่ยหน่วย10 ร้อยพัน damage 600,000ฮัลโหล
แรงเองมันแรงเวอร์ดี Udyr แม่งเวอร์แล้วมันทุบเรื่อย
600,000 600,000คืออะไรน้อง เอาวันมีนายเลยปะ
ๆฮะ
วันมีนายเลยปะ
จริงเปล่า
<laughs> ไม่เอากลัววะ ถ้ามี Edge of Night อะพี่กล้าพี่ไม่กล้าวะเอ้ยถ้าเราสลับตีโกฟกันมันจะเกิดอะไรขึ้นวะ เนี่ยตีโกฟลิง เอ้า อ๋อมันล็อกไปแล้วว่ะ แค่บอกพี่สลับตีโกฟมันไม่สลับให้อ่ะ
ไม่ใช่ว่ามันแก้ไม่ใช่ว่ามันแก้เรื่องนี้มานานแล้วไม่ใช่เหรอ
ไป
เฮ้ยมันหายมันจะหายเรือสาวหาไม่เจอ
อะอะไรเรียอยู่ที่พี่2ตัวจะเจอได้ไง
<laughs> ก็ยอมไปเลย
มันไม่เจอจะเจอได้ไงอ่ะ
มันไม่เช็คไง
ฮัลโหลน้องจะเจอได้ไง
ไม่ไหวไง
กูมี5 บาททุกตัว
โหดูเป็นไงพี่ดูโจโจ้กับเวยผม
<laughs> เมื่อกี้การเล่นผิดทำให้ผมรอดนะเมื่อกี้
<laughs> ไม่มันคือ
พอแค่ว่าบอกให้ส่งปุ๊บในหัวผมก็คือส่ง Udyr ไงแต่แบบเฮ้ยมันเอาไปทำอะไรวะมันก็ไม่บอกทันทีแล้วกูก็ลก
อ่า
แล้วกูก็ใส่ดุ๊บไปแล้วมันก็เพิ่งแล้วแค่บอกก็เพิ่งบอกพี่มีตัวเล็กเปล่าเอาไปเลย
โอเคถูกกันถูกเลย
เพราะกูไม่มีตัวเล็ก แบกทีเอ้ยอะไรเว้ย6ตัวยี่อะไร
โจโจ้หกตัวด้วยทำไมอ่ะ
<laughs>
<laughs> ผมพี่ไม่ได้ยินผมถามตลอดอ่ะพี่มีเว่ยปะพี่มีโจโจ้ปะ
ไม่มี
ลืมแล้วพี่ก็บอกเอาส่งไปแล้วเออใช่ลืม
ชนะแบบโลกโลกเออดิโลกจริง
เรา โลกเดียวที่น้ำสามดาวก่อนอ่ะ
เหี้ยไก่3ดาวแม่งเกือบ ตบสนามออกมันอยู่ไหนมันนะไก่3ดาวไหนวะอ๋อนั่นไงนั่นไง ผมชนะเพื่อนมันวีคไม่หรอกผมมองว่าคือผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับบอร์ดไก่3ดาวทำไมเขาถึงลงตัวเดียว
สามด้วย มันปิดช้าพี่ไก่อ่ะเอาไปถึงไอ้ตัวดีไอ้ตัวดี
ปิดช้าหรือไม่ช้าไม่เกี่ยวเว้ยคือมันจะมีช็อตหนึ่งที่มันชนะแล้วมันมาช่วยเพื่อนใช่ไหมเราเลือดไก่อะเหลือประมาณ
อ๋อมัน
20% เอง คือมันโชว์พาวเกินไปอะความหมายพี่อะ
ผมว่าแม่งโดนซีซีเว้ย
ใช่มันโชว์พาวเกินไปทั้งที่ item มันไม่ได้แบบ
แบบ
เกิดมาปุ๊บ cast เลยอะไรเงี้ยถ้าเกิดเขาลง unit ปกติแล้วเขามาช่วยเพื่อนอ่ะมันก็ยังเหลือตัวละครอื่นมันก็ทำให้เขาชนะได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันนี้กลายเป็นว่าบางทีแม่งมาช่วยเพื่อนแม่งแพ้เอง อ๋อมัน nerf ไอ้นี่มาด้วยนี่หว่า ช่วยเพื่อนช้าลงเว้ยแคทบอย patch เนี้ยโดน nerf มา
อ๋อ
double up อ่ะมัน nerf แบบนี้แหละ
โทษทีพอดี
nerf พวก4 บาท3ดาว5 บาท3 ดาวนั่นแหละ
โทษดีโทษดีดูของเทสผมด้วย
<laughs> เทสผม3กากอยยืนทั้งวันเหรอ
เออเธอโจโจ้กับเทสยืนก็นานเลยโจโจ้มีดูดเลือดด้วยต่อยปักปัก
แคทบอย3สไน3กากอย
แม่ง <laughs> เหนื่อยชิบหายเลย
เขาน่าจะขายหมดตัวก็เป็นไปได้ครับ
แต่ก็มีไม่ขายหมดตัวก็ตั้งใจโชว์โชว์อะเชียดลงตัวเดียวชนะอะไรเงี้ย
ตั้งใจ 1v9 แค่นั้นแหละแต่เขาน่าจะลืมนะว่า
ใช่ใช่ใช่
patch นี้กว่าจะไปช่วยอย่างเมื่อกี้บอร์ด
มีช่วย
Udyr ผมมาปิดไวมากเลยแต่กว่าผมจะไปช่วยประตูมันเปิดช้าเว้ยมัน delay พวกเวอร์แบบนั้นแหละเวอร์แบบส่งอัดคนเดียวแล้วแบบรีบส่งอะไรเงี้ยเท่ากับคนนี้โดนลงโทษหนักใน patch ปัจจุบันมากกะ 1v9 แล้วไปช่วยเพื่อนไวมันช่วยไวไม่ได้นะครับต่อให้คุณปิดภายใน2วิสุดท้ายประตูก็ไม่เปิดประตูจะเปิดกี่วิไม่รู้ผมจำไม่ได้นั่นแหละประตูจะเปิด10กว่าวิอ่ะเพิ่งจะเปิดให้เพื่อนไปช่วยเพื่อนเพื่อนคุณต้องเก่งระดับหนึ่งด้วย